สำหรับแลบต่อไปนะคะก็จะเป็นแลบเรื่องสมดุลธรรมชาตินะคะแลบเนี้ยก็จะเป็นการทดลองไม่ยากแต่มันจะให้คิดเยอะเดี๋ยวอาจารย์จะมีโจทย์มีอะไรให้หนูคิดเนาะว่าจริงๆแล้วระบบนิเวศที่เราอยู่มันสมดุลธรรมชาติหรือเปล่านะคะธรรมชาติแน่นอนมีอยู่แล้วอาจารย์เลคเชอร์ให้เราฟังไปแล้วนะคะเรื่ององค์ประกอบระบบนิเวศเนาะมันก็จะมีทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็ผู้ย่อยสลายอัตราการโทษทีค่ะก็จะแลกเปลี่ยนกันผ่านพลังงานนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของสมดุลธรรมชาติว่าระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคมันสมดุลหรือเปล่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสมดุลนะคะการทดลองไม่ยากค่ะแต่จะแบบทรมานสัตว์นิดนึงนะคะเพราะเราต้องจับมดจับอะไรมาทรมาน มันก็ไม่เชิงทรมานหรอกแค่ดูพฤติกรรมเขานะคะว่าถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นยังไงเวลานานขึ้นมันเป็นยังไงนะคะชุดการทดลองก็จะมีด้วยกันอยู่4ชุดเนาะชุดที่1 2 3 4แต่ละชุดก็จะแตกต่างกันไปจันวาดเองนะแต่มันจะเหมือนไม่เหมือนก็ให้จินตนาการว่ามันใช่โอเคปะนะชุดที่1นะคะอุปกรณ์เราก็จะเหมือนกันก็คือมีบีกเกอร์ขนาดใหญ่ใส่น้ำลงไปนะคะแล้วใช้หลอดทดลองเนี่ยค่ะนะคะที่ขนาดเท่ากันเนาะน้ำก็ใส่เท่ากันนะคะหลอดที่1เราใส่โทษทีค่ะสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือกระดาษค่ะชุบน้ำตาลนะเอากระดาษชุบน้ำตาลใส่ไว้ที่ก้นหลอดทุกอันเนาะพยายามอย่าให้น้ำตาลมันติดตรงขอบเพราะเวลาถ้าสมมุติว่าแมลงหรืออะไรมันเข้าไปชนเงี้ยมันติดปีกหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะตกมาตายได้แล้วก็จะไม่ฆ่าเขาโดยการที่ความผิดพลาดของเราอย่างนี้นะคะอ่ะหลอดที่1เราก็จะใส่แค่แมลง โอเคปะหลอดที่2ใส่แค่ต้นพืชต้นหญ้า แสดงว่าหลอดนี้คือผู้ผลิตหลอดนี้คือผู้บริโภคนะหลอดที่3เราใส่ทั้ง แมลงและต้นไม้ นะคะ อ๋อ อันนี้ใส่อะไรนะ พูดผิด เอาไม่เป็นไร เอาไม่ต้องคัดนะพี่เจ เอาเร็วๆนี่แหละหลอดที่1ใส่แมลง หลอดที่2ใส่ต้นไม้ ต้นหญ้า โอเคปะ อันนี้คือผู้บริโภค โอเคจำอันนี้นะ อันนี้คือผู้บริโภคเนาะ อันนี้คือผู้ผลิต อันเมื่อกี้ลบไป ลบความจำนะ แต่อาจารย์ขี้เกียจอัดคลิปใหม่อะเนาะ ตามนี้ละกันนะคะ หลอดที่3คือใส่ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะ หลอดที่4ใส่แค่กระดาษชุบแอลกอฮอล์ เอ้ยโทษทีกระดาษชุบน้ำตาล เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ถามว่าหลอดไหนชุดการทดลองไหนคือชุด control หรือชุดควบคุม ทุกคนต้องตอบให้ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะมีให้ตอบนะคะ ในแบบฝึกหัดของอาจารย์นะ คิดก่อนหน้านี้คือหนึ่งคำถามนะคะ ทีนี้อาจารย์ถามว่าโลกเราระบบนี้ก็เปรียบเสมือนโลกเรานะ ถ้า ไม่มีต้นไม้เลย มีแต่สัตว์กับมนุษย์ โลกเราจะเกิดอะไรขึ้นนะ หรือต้นนี้กลุ่มนี้ค่ะ ถ้ามีแค่ต้นไม้อย่างเดียว แต่ไม่มีสัตว์เลย มันจะเกิดอะไรขึ้น หรือแม้กระทั่งอันนี้ที่มีทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค มันจะเกิดอะไรขึ้น ในเคสที่ต้นไม้มีน้อยกว่าผู้ต้นไม้มีน้อยกว่าแมลง แสดงว่าผู้ผลิตมีน้อยกว่าผู้บริโภค หรือถ้าในเคสที่ผู้บริโภคมีนิดเดียว แต่ถ้าต้นไม้มีเยอะกว่า ผลการทดลองทั้ง3ชุดนี้มันจะเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะคะ เราจะทำยังไง เราจะวางเซตอย่างนี้ค่ะ แล้วเราจะวัดปริมาณน้ำ เราจะวัดปริมาณน้ำที่มันขึ้นมาในหลอดเนาะ แรงเขาเรียกอะไร แรงดัน capillary tube อยู่แล้วนะ เวลาเราคว่ำอะไรลงไปเงี้ย น้ำก็จะดันเข้ามานะ จับเวลาไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ แล้วดูว่า แมลงตายตอนไหน นี่คือความโหดร้ายของการทำแลบครั้งนี้นะคะ ดูว่าแมลงมีอาการยังไงนะ อย่างเช่น แมลงเริ่มเดินช้าลง ดูมีอาการแบบโซซัสโซเซหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของเขาว่าเขาเป็นยังไง แล้วก็ดูว่าเขาตายตอนไหนอย่างเงี้ยนะคะ ชั่วโมงที่เท่าไหร่ นาทีที่เท่าไหร่นะคะ อีกอย่างนึงก็คือวัดระดับน้ำที่อยู่ในหลอดว่ามันลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่นิดจะตั้งการเซตการทดลองไว้ให้เรานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมีผลมาหลายๆแบบมาให้เรา discuss หรืออภิปรายกันว่าในเคสเนี้ยหนูคิดเห็นว่ายังไงนะคะ ก็สำหรับแบบอันนี้ก็จะมีแค่นี้ค่ะ